เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผม Pgamer นะ ในวันนี้เนี่ยพี่อยู่กันกันในเกม World Tower Defense นั่นเองครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเป็น อี พี ที่ สาม แล้วนะครับผมสำหรับการแนะนำทุกโหมด แล้วก็ศัตรูทุกตัวแล้วก็บอสทุกตัวที่เราต้องเจอนะครับผมของ World Tower Defense นะครับผมในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำโหมด Rush นะครับผมซึ่งเป็นโหมดพิเศษที่รวมทั้ง Burdensome แล้วก็ Castle มาอยู่รวมกันนะครับผมและทำให้มันยากขึ้นกว่าเดิมอย่างมากเลยนะครับผม ซึ่งรางวัลที่เราจะได้จาก Rush เนี่ยก็คือ trophy หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับผมแล้วก็โทเค็นทุกสีนะครับผม แล้วก็เงินอีกจำนวนเยอะนิดหน่อยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพี่ไปเข้าในเนื้อหาคลิปเลยนะครับผมแต่ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่สักหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม alright let's go ครับ ตามที่พี่ได้กล่าวไปในต้นคลิปนะครับผมว่าโหมด Rush เนี่ยมันคือการนำโหมด Burdensome นะครับผมผสมรวมกับ Castle นะครับผมแล้วก็นำบอสทุกตัวเนี่ยมาอัปเกรดแล้วก็เอามาสู้กับเรานั่นเองนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพี่ไปเริ่มที่บอสตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งในโหมด Rush เนี่ยจะมีบอสทั้งหมด แปด ตัวด้วยกันนะครับผมถ้าน้องๆผ่านโหมด Castle กับโหมด Burdensome มาแล้วเนี่ยจะมีเพียงแค่ สอง ตัวใหม่นะครับผมที่น้องๆอาจจะยังไม่รู้นะครับผมแต่ว่าถ้ายังไม่เคยเล่นเลยเนี่ยหรือว่าแบบยังไม่เคยผ่านอะไรประสบการณ์มาเลยนะครับผมจะมีบอสทั้งหมด แปด ตัวนะครับผมซึ่งพี่จะอธิบายแต่ละตัวให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผม มากันที่ตัวแรกนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะออกมาเป็นบอสตัวแรกนะครับผมของโหมด Rush เลยนะครับซึ่งก็นั่นคือ Speedster นะครับ Speedster เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ประเภท mecha นะครับผมการโจมตีเดี่ยวแล้วก็เล็งไปที่ตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับผม Speedster นั้นจะมี สอง phase นะครับผมคือมี phase ธรรมดาและก็ phase ตัวแดงนะครับผม ซึ่ง phase ธรรมดาเนี่ยไม่ค่อยมีพิษมีภัยมากสักเท่าไหร่นะครับผมถ้าน้องๆมีพลังการโจมตีที่ดีเนี่ยน้องๆสามารถเอามาลงได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผม ถึงมันจะมีเห่า stun หมูก็จริงนะครับผมแต่ว่าถ้าน้องๆมีการป้องกันที่ดีเนี่ยน้องๆก็สามารถชนะมันได้อย่างง่ายดายเลย ส่วนโหมดแดงเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับโหมดแดงคือน้องๆล่อ Speedster มันนานเกินไปนะครับผมถ้าน้องๆล่อมันนานเกินหนึ่งนาทีครึ่งนะครับมันจะเปลี่ยนตัวเองเป็นโหมดสีแดงนะครับผมซึ่งโหมดนี้เนี่ยจะมุ่งไปที่ฐานไปที่ฐานของน้องๆเลยนะครับผมโดยที่ไม่สนศัตรูรอบข้างนะครับผมนั่นก็คือมันจะเล็งไปที่ฐานแล้วมันก็จะเพิ่ม fire rate การโจมตีของตัวเองอย่างมหาศาลเลยนะครับซึ่งพี่ไม่แนะนำให้ล่อมันนะครับ พี่แนะนำให้ฆ่ามันให้ตายภายในทีเดียวเลย ที่เห็นหน้าจอสั่นเนี่ยมันเกิดจาก skill บอสโคนเฮนนะครับผมพี่ไม่ได้ปรับให้มันนอกจอหน้าหน้าจอสั่นนะ บอสตัวที่สองนะครับผมนั่นคือ Avenger นะซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยมันจะมี passive พิเศษนะครับผมถ้าน้องๆไปเล่น map ที่มัน special นะครับผมแล้วบอสน้องฆ่าบอสตัวนี้ทิ้งนะครับผมบอสตัวนี้เนี่ยมันจะทำการเปิดทางเกิดของศัตรูใหม่นะครับผมซึ่งจะมีผลใน late game นะ ซึ่งพี่ให้แนะนำให้น้องๆนะครับผมเล่นในด่านที่มันมีแค่ทางเดียวนะครับผมหรือว่าเป็น map ที่มันไม่มีทางเยอะนะครับผม ซึ่งบอสตัวนี้เป็นบอสสาย summoner นะครับผมแล้วมันก็จะเสกลูกน้อง ซึ่งลูกน้องมันเนี่ยจะ target เป็นตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับผมซึ่งวิธีการต่อต้านกับเจ้าตัวนี้เนี่ยคือใช้ unit ที่เป็นระยะไกลนะครับผมแล้วก็โจมตี เอ โอ อี เนี่ยน้องๆก็จะสามารถชนะตัวนี้ได้อย่างง่ายดายแล้ว ต่อไปนะครับผม Terminator นะ ถ้าน้องๆเอ่อ ไม่อยากฟังพี่ที่พี่พูดหรือว่าแบบมอนที่ผ่านมาจาก Burdensome อยู่แล้วเนี่ยน้องๆสามารถตัดไปที่คลิปที่พี่ขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอได้เลยนะครับพี่จะอธิบายบอสสองตัวหลักที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในโหมดนี้เลยนะครับผมน้องๆจะได้ไม่เสียเวลามากจนเกินไปนะครับ ส่วนบอส Terminator เนี่ยตัวนี้จะเป็นบอสระยะไกลนะครับผมซึ่งการ attack ของมันจะมีทั้งหมดสอง phase นั่นก็คือยิง missile แล้วก็ยิงปืนกลนั่นเองนะครับผมซึ่งการยิง missile ของมันเนี่ยมันจะเล็งไปที่ตัวที่เลือดเยอะที่สุดในทีมของน้องๆนะครับผมไปเล็งตัวที่เลือดเยอะที่สุดจากระยะของมันด้วยนะครับผมส่วนการโจมตีปืนกลเนี่ยจะเลือกการโจมตีที่ตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับผมซึ่งบอสตัวนี้เนี่ย พี่ไม่แนะนำให้เอาตัวบางๆเข้าไปสู้ระยะประชิดนะครับผมยกเว้นว่าจะมีตัวแทงให้ ตัวนี้เนี่ยพี่แนะนำให้การสู้โดยการใช้ระยะไกลนะครับผมหรือว่าใช้ unit ที่เป็นพิเศษนะครับผมหรือว่าจะเป็น unit พวกต่อต้านการกระสุนหรือว่าอยู่บนฟ้าหรือว่าอยู่บนภูเขาอะไรอย่างนี้จะสามารถต่อต้าน Terminator ได้อย่างง่ายดายแล้วก็รวมถึงบอสหลายๆตัวด้วยนะครับผมเพราะว่าบอสในโหมด Rush เนี่ยแทบไม่มีตัวไหนเลยนะครับผมที่สามารถตี unit ประเภทบินแล้วก็ประเภทบนเขาได้นะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆ แต่ถ้าน้องๆไม่มีเนี่ยน้องๆสามารถต่อต้านโดยการที่น้องๆวางแผนแล้วก็โจมตีมันอย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม ต่อไปบอส Brute เนี่ย บอส Brute นะครับผมเป็นบอสที่ค่อนข้างที่จะเอาชนะง่ายมากๆนะครับผมเพราะว่าบอสตัวนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับนอกจากความถึกแล้วก็ damage นะครับผมถ้าน้องๆมี slow หรือว่าน้องๆมีการต้านทานที่เหมาะสมเนี่ยน้องๆเอาสามารถชนะง่ายดายกว่า Terminator กับ Avenger อีกนะครับผมซึ่งบอสตัวนี้พี่จะ skip ไป บอสตัวต่อไปนะครับผมนั่นก็คือ Floating Boss นะ Floating Boss เนี่ยมันจะเป็นบอสประเภทบินนะครับผมซึ่งต้องใช้ตัวที่สามารถตีบินในระยะสูงนะครับผมโดยการโจมตีมันได้ ถ้าน้องๆเนี่ยไม่มีนะครับผมน้องๆก็จะไม่สามารถโจมตีได้นั่นเองนะครับผมไม่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนน้องๆก็จะไม่สามารถโจมตีได้นะครับ ซึ่งวิธีการต้านทานมันเนี่ยก็ง่ายๆมากๆนะครับผมก็คือใช้ unit ที่เรียกว่า sniper นะครับผมหรือว่าใช้ unit ที่สามารถตีตัวบินขั้นสูงได้นะครับผมก็จะชนะได้อย่างง่ายดายแล้วเพราะบอสตัวนี้เนี่ยไม่สามารถโจมตีน้องได้นะครับผม ต่อไปเป็นที่ Paladin ครับ Paladin ตัวนี้เนี่ย เป็นบอสนะครับผมจากโหมด Burdensome นะซึ่งพี่ได้อธิบายไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยพี่จะอธิบายเพิ่มเติมในคลิปนี้เลย ว่า Paladin เนี่ยมีการโจมตีทั้งหมดสามแบบนะครับผมนั่นก็คือการทุบ shockwave เล็กนะครับการทุบ shockwave ใหญ่นะครับผมแล้วก็การปาระเบิดนะ ซึ่งการทุบ shockwave เนี่ยจะเป็น wave attack นะครับผม แล้วก็ปาระเบิดเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบ เอ โอ อี นะครับผมซึ่ง wave attack เนี่ยมันคือการโจมตีแบบทางตรงนะครับผมซึ่งถ้า Paladin มันไปเล็งตรงไหนแล้วเนี่ยมันจะทุบเป็นคลื่นนะครับผมไปทางนั้นเลยนะครับส่วนปาระเบิดนะครับผมมันจะทำการเล็งไปที่ unit ที่เลือดเยอะที่สุดนะครับผมคล้ายๆกับ Terminator เลยนะครับผมแต่ว่าคราวนี้ Paladin มันจะปาระเบิดแล้วก็สร้างความเสียหายเป็น เอ โอ อี บริเวณกว้างนะครับผม ซึ่งพลังการทำลายล้างของมันเนี่ยสามารถทำลาย unit ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผมฉะนั้นพี่แนะนำให้แนะนำให้เอาตัวที่ มีความสามารถในการรับ damage ที่ดีนะครับผมหรือว่าเอาตัวที่มี เอช พี ที่เยอะนะครับผมในการรับการโจมตีมัน และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืม Tower Defense ของเกมนี้การโจมตีคือการป้องกันที่ดีที่สุดนะครับผม เพราะถ้าน้องๆโจมตีมันตายก่อนที่มันจะได้ใช้ skill ทั้งหมดเนี่ยพี่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ชิลมากเลยนะ ตัดกันมาบอสตัวต่อไปนะครับผมมันคือ Paladin A นั่นเองนะครับผมซึ่งบอส Paladin A แตกต่างจาก Paladin ธรรมดาอย่างไงครับผมโดยที่ Paladin ธรรมดาเนี่ยมันจะสามารถเกิดได้ตามจุดเกิดของมอนนะครับผม ยิ่งมีจุดเกิดมอนเยอะเท่าไหร่ Paladin ก็จะยิ่งมาเยอะเท่านั้นนะครับแต่ว่า Paladin A เนี่ยจะมาเพียงแค่ตัวเดียวนะครับผมซึ่ง Paladin A เนี่ยเป็นหัวหน้าของ Paladin นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมีการโจมตีที่คล้ายกับ Paladin ไม่ใช่คล้ายสิน่าจะเรียกว่าเหมือน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ว่าต่างที่ระยะมันต่ำกว่านิดหน่อยนะครับผม ซึ่งการโจมตีของ Paladin A เนี่ยจะมี shockwave ที่ใหญ่กว่านะครับผมแล้วก็โจมตีได้รวดเร็วกว่า รวมถึง cooldown ในการโจมตีของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะไวกว่าเป็นอย่างมากด้วยนะครับผมซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยพี่ก็แนะนำให้ใช้เทคนิคเดียวกับ Paladin เลยนะครับผมนั่นก็คือใช้ตัวที่มีเลือดเยอะในการรับ damage แทนกองหลักนะครับผมแล้วก็โจมตีแล้วก็ฆ่ามันให้ไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ต่อไปมันที่บอสตัวสุดท้ายนะครับผมของหมวดนี้เลยนะครับนั่นก็คือ True Conehead นั่นเองนะครับผม น้องๆเนี่ยอาจจะเคยเจอมาแล้วนะครับผมจากโหมด Castle นะครับผมว่าเป็นบอส Conehead นะ ซึ่งบอส Conehead ธรรมดาเนี่ยค่อนข้างที่จะกระหลงโปงมากๆนะครับผม newbie ก็ชนะได้นั่นเองนะครับแต่บอส True Conehead ไม่เป็นอย่างนั้นครับผม ด้วยจำนวนเลือดมหาศาลแถมยังมีสอง phase นะครับผมทำให้เราสามารถ จบบ้านเราได้ง่ายเลยนะครับผม ต้องพูดผิดว่าต้องมันมันสิมันมันจะจบบ้านเราได้อย่างง่ายดายเลย เราเราจบบ้านมันไม่ได้นะครับผม True Conehead เนี่ยมีเลือดอยู่ที่ สี่หมื่น นะครับผมแต่ว่าถ้าในโหมด medium เนี่ยอาจจะเลือดสูงไปถึง หกหมื่น เลยนะครับซึ่งมันก็จะสเกลตามผู้คนที่เล่นนะครับยิ่งคนเล่นเยอะมันก็จะเลือดเยอะนั่นเองนะ ซึ่งการโจมตีของ Conehead เนี่ยจะเป็น Wave Attack Surge Attack นะครับผม Surge Attack เนี่ยคือการโจมตีแบบทุบนะครับผมส่วน Wave เนี่ยก็คือการโจมตีแบบคลื่นซึ่ง Surge Attack เนี่ยคล้ายๆกับระเบิด เอ โอ อี ของ Paladin เลยนะครับผมแต่ว่ามีความรวดเร็วกว่าและก็มีความรุนแรงที่เยอะกว่ามากๆรวมถึงระยะเนี่ยไกลกว่า Paladin มากมายเลยนะครับผม ปกติ Paladin มันจะระยะอยู่แค่ประมาณเล็กน้อยนะแต่ว่า True Conehead เนี่ยมีระยะที่ค่อนข้างที่จะไกลมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าวิธีการเอาชนะนั่นก็คือการล่อนะครับผมให้บอส Conehead เนี่ยเดินเข้ามาหาตัว unit ฝั่งเราให้ช้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผม บอส Conehead มี passive ที่เรียกว่าเอ่อ speed นะครับผมนั่นก็คือยิ่งเลือดมันน้อยเท่าไหร่มันยิ่งวิ่งไวแล้วก็โจมตีไวขึ้นนะครับผม ซึ่งวิธีการเอาชนะมันก็คือใช้ระยะนะครับผมที่ตีมันได้นะครับแล้วมันไม่สามารถตีเราถึงนะครับผมซึ่งตัวที่พี่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นลูกเอานะตัวนี้เนี่ยสามารถตีบอสพวกประเภทระยะไกลได้ดีทุกตัวเลยนะครับเพราะว่าระยะมันไม่มีที่สิ้นสุดถ้าเราอัพเป็นขั้นต่ำแล้วนะครับ รวมถึงมันยังมี skill Invisible นะครับผมในการโจมตีระหว่างการโจมตีด้วยแล้วก็มีเลือดเกราะที่ค่อนข้างเยอะมากๆส่วนวิธีการแก้ทางตัวนี้พี่ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะครับผมเพราะว่าบอสตัวนี้มีพลังการโจมตีที่เยอะนะครับผมแล้วก็รวมถึงตีกว้าง แต่ว่าถ้าน้องๆเนี่ยเล่นในด่านที่มันมีความกว้างที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมน้องๆก็จะได้เปรียบตรงที่ position ในการวางของน้องๆเนี่ย จะดีกว่านะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่สักหนึ่งทีนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปไว้เจอกันโหมดหน้านะครับผม ซึ่งบอส